สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาอัปเดต การแชทหรือการออกเดทของแม่บังอรนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้วเนาะ ล่าเหยื่อไปกี่คนแล้ว <laughs> ล่าเหยื่อ <laughs> ไปไม่ถึงไหนเลยเพื่อนๆ เจอ scam อะไรนะ scammer บ่ scammer บ่ เจอ scammer หนึ่งรายนะคะ แล้วก็เจอ พี่หม้อหนึ่งรายนะคะ หน้าหม้อนะคะ แล้วก็เจอปลาเฉื่อยหนึ่งคนนะคะ ก็มียังคุยคุยบ้างนะคะ แต่คิดว่าคงจะไม่อันนี้แล้ว คือมัน ไม่ทำคลิปเกี่ยวกับคู่รักแล้วนะคะ เพราะว่า มัน ไม่ใช่อ่ะ มันไม่มีใครที่แบบว่า จริงใจนะคะในช่องเดทนะคะ พอไปเจอสแกมเมอร์หนึ่งรายแม่บังอรก็รู้สึกว่าโอ้น่ากลัวน่ากลัวนะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านแชทลับให้ฟังนะคะ กับ MrA นะคะ ว่าเราจบกันอย่างไรนะคะ MrA MrA อยู่ไหนนี่ รอแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็คือได้บล็อกไปแล้วนะคะ <laughs> จบความสัมพันธ์ จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ วันนั้นเนาะผู้ชายอาจจะมีการดื่มนะคะ ก็เลยพูดจาแบบไม่สุภาพนะคะ ออกแนวลามกนิดนึงนะคะ แม่บังอรก็ไม่ใช่คนดีเดืออะไรนะคะเพื่อนๆ ก็คือรับได้ในระดับหนึ่ง ผู้ชายลามกอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนเรียบร้อยอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าการที่เราพบ กันแค่ครั้งเดียว แล้วเรายังไม่เคยมีอะไรกัน คุณไม่มีสิทธิ์มาลุ่มล่ามหรือว่า พูดจาแบบ ลามกในข้อความแบบนี้นะคะ ก็คือรับไม่ได้นะคะ ก็ผู้ชายก็ถามว่า เมื่อไรเธอว่างจากลูกสาว เมื่อไรเราจะได้เจอกันอีกนะคะ ผู้ชายบอกว่านะคะ แม่วันก็บอกว่าฉันว่างที่24เธอว่างทั้งอาทิตย์ไหม อยู่กับฉันหนึ่งวันเลยได้ไหม แล้วก็บอกว่าได้นะคะ แล้วเราทำอะไรกันล่ะ เขาบอกว่าทำอาหารกินกันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ แพลนนะคะ แล้วผู้ชายก็ถามว่าทำอะไรอยู่ แม่บังอรก็บอกว่าทำอาหารอยู่ เพราะฉันทำอาหารขายนะคะ ทุกคนก็รู้นะคะ มีความสุขกับการทำอาหารนะ เสร็จปุ๊บก็สวัสดีตอนเช้า แล้วเราก็บอกสวัสดีตอนเช้า แล้วพอวันใหม่มาเขาบอกสวัสดีตอนเช้าเราก็บอกสวัสดีตอนเช้า สบายดีไหมเขาก็ถามนะคะแม่บังอรก็บอกว่าสบายดีนะคะ คือทักด้วยความแบบว่าสุภาพมาโดยตลอดนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ถามอีกว่าทำอะไรอยู่ แล้วก็บอกว่า ทำอาหารอีกนะ ผู้ชายก็บอกว่าทำอาหารให้ฉันหรือเปล่า แม่บังอรก็บอกว่าได้ เธออยากจะกินอะไรล่ะ ใช่ไหมในแชทนะคะ เสร็จปุ๊บ ผู้ชายก็บอกว่าฉันจะเอาข้าวกับปอเปี๊ยะแล้วกัน แม่บังอรก็บอกว่าได้ค่ะ ใช่ไหมคุยกับผู้ชายก็อ่อนหวานนิดนึงได้ค่ะได้ค่ะ เสร็จปุ๊บก็ผู้ชายก็บอกว่างั้นฉันจะกินเธอเป็นของหวานนะ หลังจากเสร็จจากอาหารเขาก็ว่าอย่างนี้เนาะ เสร็จปุ๊บแม่บังอรก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยพูดว่าไม่ได้หรอก แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์หัวเราะหัวเราะนะคะ หัวเราะหัวเราะ ไปนะคะ ผู้ชายก็บอกว่า ทำอะไรล่ะ ตอนพอวันรุ่งขึ้นนะคะ อันนี้หยอดไม่สำเร็จเนาะพอบอกว่ากินเธอเป็นอาหารว่างนะ หลังจาก ปอเปี๊ยะกับข้าวนะ พอเช้ามาวันใหม่ เขาถามว่าทำอะไร แล้วก็บอกว่า ไม่ใช่ อันนี้วันเดียวกันนะคะเพื่อนๆ พอตอนเย็นเนาะเขาก็ถามว่าทำอะไร แล้วก็บอกว่ารับลูกจากโรงเรียน ก็จบไปวันหนึ่งนะคะ พอวันรุ่งขึ้นเขาถามว่า Good morning นะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แล้วก็บอกสวัสดีตอนเช้า พอตอนเย็น ไม่ได้คุยกันนะคะ ตอนเย็นเราก็ส่งมาบอกว่า หลับฝันดีนะเราก็บอกว่าฝันดีนะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มมานี้ละ คิดถึงเธอจังเลย แล้วก็บอกว่า อ๋อไม่ใช่ผู้ชาย แล้วทีนี้ผู้ชายก็ถามว่า เธอคิดถึงฉันไหม คำนี้ก็เริ่มแบบว่า ไม่สบอารมณ์เลยนะเพื่อนๆคือถ้าคุณปลื้มฉันหรือยังไงคุณก็บอกมาเลยว่าอ๋อฉันคิดถึงเธอนะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่มายิงคำถามว่า เธอคิดถึงฉันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแม่บังอรก็รู้สึกว่าไม่ปลื้มก็เลยถามกลับไปเลยว่าแล้วเธอล่ะคิดถึงฉันไหมล่ะ ผู้ชายก็เลยบอกว่าคิดถึงสิ แล้วถามว่าเธอล่ะถามแม่บังอรว่าเธอล่ะคิดถึงฉันไหมเราก็เลยตอบไปว่าใช่คิดถึง เสร็จปุ๊บผู้ชายก็บอกว่าฉันไปอาบน้ำแล้วแล้วก็จะนอน เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะว่าธรรมดาประโยคบอกเล่าแบบนี้ว่าไปอาบน้ำนะเพื่อนๆมันจะต้องมีต่ออะไรแบบว่ามาถูหลังให้ฉันหน่อยสิอะไรอย่างนี้นะแม่บังอรก็เลยไม่ต่อความยาวสาวความยืดก็เลย ตอบไปสั้นๆว่า หลับฝันดีนะโอเค ผู้ชายก็เลยตอบว่าแล้วเธอทำอะไรอยู่ล่ะ พอเราบอกฝันดีเนาะหล่อนไม่ยอมหล่อนไม่ยอม เราก็เลยบอกว่า ทำอาหารอีกแล้วฉันน่ะฉันทำอาหาร ผู้ชายก็เลยบอกว่า เธออยากจะจูบฉันไหม เข้าเรื่องเข้าเรื่อง จากแม่มอนบอกทำอาหารผู้ชายบอกอยากจูบฉันไหมนะคะ คนละเรื่องเดียวกันเลยนะพี่น้องนะ แล้วแม่มอนก็เลย เบี้ยใบ้ลายทางก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคิดดูก่อนนะ ผู้ชายก็เลยบอกว่าเธอไม่ต้องการมันเหรอจูบน่ะ แม่มอนก็เลยบอกว่า มันขึ้นอยู่ว่าฉันจะจูบกับใครนะคะ ก็คือ ไม่ได้ตอบไปนะคะว่าอยากจูบกับเธอไหมนะคะ เพราะมือน่ะฉันก็เห็นอยู่ว่าแขวเธอเหลืองนะคะ <laughs> ฉันก็เลยบ่อยากที่จูบนะคะ Kan jeg ta med puppa din มาสั่นผู้ชายว่า ขอ จับนมเธอได้บ่มาสั่น แม่หมอนก็เลยตอบว่าไหน เฮ็ดหน้าแบบว่าหน้าบูดสินะสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์หน้าบูดนะคะ บอกว่าบ่ได้ ผู้ชายก็เลยบอกว่าโอ้แย่จังเลยว่าสั่น ผู้ชายก็ว่าบ่ต้องการอีหยังเลยติ ทั้งจูบทั้งหอมนี่ก็บ่เอาเลยติว่าซั่นผู้ชายว่าแม่หมอนก็เลยส่งสติกเกอร์ยิ้มยิ้มอันปากแข็งไปนะคะ ผู้ชายก็เลยบอกว่าโอ๊ยยอมแพ้แล้ว แม่บังอรก็เลยบอกว่าโอ๊ยฉันเข้าใจแล้วว่าเธอต้องการอีหยัง ผู้ชายก็เลยบอกว่าฉันต้องการจูบแล้วก็กอดว่าซั่น เธอบ่ต้องการหยังเลยว่าซั่น ฉันบ่มักแบบนี้ว่าซั่นแม่บังอรก็เลยบอกอ๋อดีว่าสิ แล้วเนี่ยแม่บังอรก็เลยว่า ฉันอาจจะต้อง say ha det bra ว่าซั่นเป็นภาษาไทยคือว่าฉันต้องกล่าวคำอำลานะตอนนี้ว่าซั่น กดบล็อกทันทีค่ะบล็อกเลยค่ะ บล็อกทันทีหลังจากที่จบประโยคว่าฉันคิดว่าฉันต้องกล่าวคำอำลาณตอนนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสำหรับMrA นะคะจบความสัมพันธ์กันแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ มาอัปเดต MrA เฉยๆ ไม่มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย happy